สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้วันที่น่าจะ29นะคะ เดือน11ค่ะ ผสมดินนะคะ ซื้อดินมาใหม่ ขาวๆนั่นก็เป็นดินนะคะ เป็นดินแบบว่าสามารถซับน้ำได้ แล้วก็เวลาเราผสมดิน มันจะได้ไม่อะไรนะไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ผสมกระถางนี่ยกออกมานะคะ ยกออกมาจากนี่ จะทำการ เก็บขยะตรงนี้แล้วก็ขัดล้างนะคะ แล้วค่อยตั้งใหม่นะคะ หนูก็เลยยกออก ดินในกระถางนี่จะเทออกแล้วก็ เปลี่ยนเป็นดินใหม่หมดนะคะ ก็เอาดินเก่าผสมกับดินใหม่นี่แหละค่ะ ผสมกันจะได้ไม่ต้องทิ้งแล้วก็ไม่ต้องเปลืองมากนะคะ นี่ส่วนมากเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ในกระถางจับมัดมัดมัดกันเนี่ยมัดแบบนี้นะคะ มัดแบบนี้เราข้อออกแล้วก็ข้อดินเก่าออกให้หมด แล้วก็ไปผสมกับดินใหม่นั่นแหละค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว จะเก็บกวาดแล้วก็ล้างแถวนี้ค่ะ อันนี้ทำได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีใบแล้ว ไม่มีใบไม่มีดอกแล้ว แล้วก็เดือน11แล้ว ทำได้ค่ะเนี่ย พวกนี้ก็ เด็ดทิ้งหรือร่วงก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ พวกนี้เพราะว่า มันไม่ใช้ประโยชน์แล้ว มันไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ มันอยู่ในช่วงพักตัวแล้วค่ะ เดือน12นี้เริ่มได้เลยนะคะ เดือน11นี้ถือว่าไว แต่พวกนี้มันร่วงเองแล้วค่ะ มันไม่ค่อยมีกิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันไม่แข็งแรง หนูก็ตัดทิ้งหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือในกระถางนะคะ วันนี้จะทำในกระถางก่อน กุหลาบที่บ้านนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะ บางทีก็ขุดย้าย ต้นไหนที่มันไม่เสมอกันหรือมันไม่แข็งแรงหนูก็ย้ายมาใส่กระถางก็มี แต่พวกนี้โอเคนะคะ แข็งแรงหมดนะคะ อันนี้คือแข็งแรงหมด อยู่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะค่ะเนี่ย ดินนะคะ ดิน ธรรมดาปลูกต้นไม้ดอกไม้ อันนี้ดินหนึ่งใหม่1ถุง แล้วก็ขี้วัว1ถุง โรยปุ๋ยไปนิดนึง แล้วก็ อากาดามาสุจิอีก2ถุงนะคะ จะเป็นแบบนี้ ขาวๆแบบนี้เนี่ยค่ะ มันจะเขียนไว้สำหรับ พืชนะคะ มันจะเขียนไว้อยู่ เป็นก้อนขาวๆ ขาวๆแบบนี้นี่ค่ะ ซับน้ำได้ดีนะคะ อยู่ได้หลายวัน มันเบาค่ะเบา เดี๋ยว1ปี2ปี3ปีมันก็ละลายไปกับดินนี่แหละค่ะ นะคะ เป็นดินที่เขาผลิตมาเนี่ย เราบี้บี้มันก็เป็นแบบนี้นะคะ ผสมดินเวลาปลูกกุหลาบค่ะ ดินมันจะได้ไม่แน่นจนเกินไปนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะ ส่วนมากหนูจะใช้ในกระถางหรือเวลาปลูกต้นกุหลาบใหม่ๆแล้วเวลาเราขุดหลุมแล้วเอาดินใหม่พวกนี้ลงไปใต้หลุมนะคะ ส่วนมาก ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ โซนนี้ปล่อยไปก่อนนะคะ เสร็จเป็นบางต้น เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน นี่นะคะ กำลังคิดจะย้ายเป็นบางต้นนะคะ มันไม่ได้ตายนะ คือมันเล็กมันสูง มันไม่เท่ากัน จะย้ายเป็นบางต้น วันนี้แดดดีนะคะ แดดดี อากาศก็อยู่ที่10กว่าองศานะคะกลางวัน เนี่ย ปลูกปีนี้นะคะ ต้นใหญ่ต้นโตมากเลยคายอินเดอะบลูนะคะ เนี่ยตรงนี้เล็กกว่าเพื่อนเนี่ย อันนี้หนูจะเอาไปลงกระถางนะคะ จะขุดออกลงกระถาง ดอกมันสวยน่ารักนะคะ แต่ว่า มันคงเหมาะกับกระถางเพราะมันพุ่มไม่ใหญ่มาก พวกนี้มันน่าจะตัด หนูจะตัดก็จะปล่อยไว้ประมาณเม็ดนึงนะคะ มันจะได้สูงเท่าๆกัน เป็นกุหลาบพุ่มนะคะ ปลูกปีนี้หมดนะคะเนี่ย ปีนี้นี่ก็ปีนี้นี่ก็ปีนี้ ต้นนี้อาจจะมีการโยกย้ายเพราะมันเป็นกุหลาบเลื้อยได้ ปลูกปีนี้หมดนะคะ แถวนี้แข็งแรงไม่ตายสักต้นนะคะไม่ใช่ปลูกปีนี้หมดหรอก ลงปีนี้เยอะ ดูดินแห้งนะคะ หนูไม่ได้รดน้ำ ไม่ได้รดบ่อยนะคะ ช่วงหน้าหนาว อาทิตย์ละครั้งหรือ10วันครั้งก็ได้ ข้างล่างมันเย็นมันชุ่มอยู่ ถ้าฝนตกก็ยิ่งไม่รดเลยค่ะ ปล่อยไป อยู่ได้เป็นอาทิตย์ ให้ เด็กข้างบ้านค่ะ ลูกข้างบ้านเขา ลูกข้างบ้าน เดี๋ยวไปขุดดินต่อนะคะ เดี๋ยวไปขุดดิน 2ต้นนี้งามค่ะ ปลูกปีนี้ ช่วงเดือน4เดือน5นั่นแหละงาม โอเค ถูกใจมาก ถ้าได้แบบนี้ทุกต้นก็ดีนะคะ แต่ส่วนมากไม่ค่อยแข็งแรงนะ <laughs> ปีนี้ก็โอเคค่ะ จับมัดใส่ซุ้มนะคะ ปีนี้ ตรงนี้ก็ ต้นใหญ่อยู่ แต่หนูอาจจะย้ายนะคะ เนี่ย เลนี่บลูอาจจะย้ายนะคะ นั่นเป็นอีกต้นหนึ่งนะเนี่ย เป็นอีกต้นหนึ่ง เก่าแก่อยู่หลายปีแล้ว ไม่โตไม่ตาย กิ่งนี้มากิ่งนั้นตาย กิ่งนี้มากิ่งนั้นตายเนี่ย เป็นไหมคะ เนี่ย จะขุดทิ้งก็ไม่กล้า เพราะเดี๋ยวขึ้นมาอีกกิ่งละ อยู่มาหลายปีแล้ว บางทีก็นึกในใจเกะกะ จะตายก็ไม่ตาย จะงามก็ไม่งาม ส่วนมากทำสวนก็ทำคนเดียวนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไป เอาไม้กวาดมากวาด แล้วก็จะเอาน้ำล้าง เอาแปรงขัด มันไม่ค่อยได้ขัดแถวนี้ ลานจอดรถนะคะ โอเคค่ะ มีลมนะคะ ก็หนาวอยู่ หนูก็จะขัดประมาณนี้นะคะ ยกออกมาแล้วก็เอาน้ำฉีดนะคะ แล้วก็เอาแปรงนี่แหละค่ะ ขัดเนี่ย ขัดไปหน่อยละ แล้วก็ตรงนี้มันมีท่ออยู่แล้วก็มันก็จะไหลมานี่นะคะ ออกในถนนอยู่แล้ว เนี่ยประมาณนี้ค่ะ เปิดน้ำใส่ ขัด ไม่งั้นมันก็จะดำแล้วก็เป็นตะไคร้แบบเขียวๆนั่นนะคะ นานแล้วนะไม่ได้ขัด แล้วถ้าฝนตกติดต่อกันหลายๆวันนี่มันจะขัดง่าย พวกนี้เป็นดินเป็นอะไรอยู่ในนี้ ประมาณนี้แหละค่ะ เปิดน้ำไว้ ตอนนี้ก็เทดินออกมาแล้วนะคะ ขุดออกมาด้วยจากดินต้นหนึ่งก็รากก็ประมาณนี้แหละค่ะ มาดูกัน นี่มีอยู่กิ่งเดียวนะคะ รากก็จะประมาณนี้ อันนี้ถือว่าโอเคนะคะ ดีอยู่ แล้วก็จะเอาดินในนี้แหละค่ะ ปลูกใหม่ ในกระถาง ปลูกก็ให้เลย ไอหัวกะโหลกขึ้นมานิดนึงนะคะ แค่นั้นเอง เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกปลูกกุหลาบ นี่ค่ะ รากนะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ ก็จะใส่กระถาง ไม่มีชื่อนะคะ น่าจะเป็นสีแดง ป้ายไม่มีชื่อ ชื่อไม่มีป้าย นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ ราก อันนี้ขุดมาเมื่อกี้นะคะ เนี่ย นี่ก็สีแดงค่ะ อันนี้กิ่งใหม่ของปีนี้ ถ้าต้นไหนรากฟูๆมาก แข็งแรงมากจะเอาลงดินเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้โลโกโก้นะคะ สีครีมค่ะ อันนี้ฟู ดีแน่น อันนี้จะเอาลงดินนะคะ จะเอาลงดิน ซื้อมาปีที่แล้วเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ ปีนี้แหละค่ะ ไม่ใช่ปีที่แล้ว ปีนี้ นะคะ ซื้อมา เป็นกุหลาบเลย อันนี้จะเอาลงดินนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เทนะคะ เดี๋ยวต้องรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวรากมันแห้งนะคะ ทีละน้อย เดี๋ยวปลูกให้ดูหนึ่งต้นนะคะ เวลาปลูกก็เนี่ยค่ะ กระถางเดิมนี่แหละ จะล้างก็ได้นะคะ ไม่ล้างก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ นี่ ก็ อันนี้พี่ขุดมาจากดินนะคะ เมื่อกี้ขุดมา ดอกสวยน่ารักนะคะ เหมาะกับกระถางนะคะ พันธุ์นี้ ต้นไม่สูงไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ กิ่งก้านสาขาโอเคค่ะ ก็เอาดินใส่ก่อน สัก2ถ้วยนี่แหละค่ะ2ตัก นะ เสร็จแล้วค่อยวางกุหลาบลงไปดู นี่ประมาณนี้ วางลงไป ถ้ามันต่ำไปก็ใส่ดินไปอีก ถ้ามันสูงไปก็ตักออกแค่นั้นแหละค่ะ อันนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้ อึ๊บ เนี่ยมันจะตักประมาณนี้นะคะ ก็ให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ เอารากมันลงไป รากโอเค ปลูกเสร็จแล้วก็ให้รดน้ำเลยนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วประมาณนี้ มือเดียวไม่ถนัดนะคะ มือเดียว ประมาณนี้นะคะ หนูก็จะตักดินลงไป ก็เอามือกดกด กดลงไป ขาวๆนี่ไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ โรยปุ๋ยนิดหน่อยค่ะ อย่าโรยเยอะนะ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่แข็งแรงอยู่แล้ว มันไม่ค่อยกินหรอก ใส่น้อยๆเอา ไปใส่เยอะๆช่วงนั้นนะคะเดือน3ประมาณนี้นะคะ เราก็เอามือกดๆลงไป หนูไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วไม่กล้ากดหนูกลัว ไอ้กุหลาบมันทิ่มหนู ปักกลางๆหน่อยนะคะ ต้นกลางๆหน่อย เนี่ยประมาณนี้ เขย่าเขย่าหน่อย แค่นี้แหละค่ะ ปลูกทุกต้นก็ทำเหมือนกันแบบนี้แหละ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำลงไปมันก็จะยุบยุบยุบลงไปหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ชอบมากนะคะ เนี่ย ทุกต้นก็จะทำเหมือนกันแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ปลูกกุหลาบง่ายๆค่ะ แค่เราเตรียมดินเตรียมอะไรให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ฉีดน้ำล้างเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วใช้เวลาไปเยอะอยู่นะ ชั่วโมงกว่าๆได้ค่ะ ทั้งหมด ขุดย้ายในตรงนู้นมา1 2 3ต้นนะคะ ขุดย้ายที่ขุดลงกระถาง ขุดย้ายที่นะคะ ไม่ได้ตายนะคะ ลงกระถาง1ย้ายที่2นะคะ ไม่ได้ตายนี่ค่ะ ก็ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนมากในกระถางนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ส่วนมากเป็นกุหลาบเลื้อย รากดีงามสวยงามนะคะ เช็คเรียบร้อยแล้ว ถ้าต้นไหนไม่ค่อยสวย รากไม่ดีก็จะเปลี่ยนมาเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะ ถ้าอันไหนรากสวยรากงามก็จะใส่แบบนี้นี่ค่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็จะ ซึมซับดูดน้ำได้ดีนะคะ ดินดินหินหินเนี่ย นานๆไปเดี๋ยวมันก็เปื่อย 2-3 ปีนู่นแหละ ปีเดียวมันไม่เปื่อยหรอกค่ะ นี่ค่ะ จับมัดไว้ให้ตรงก่อนยังไม่โน้มนะคะ ปีหน้าเดือน1เดือน2ถึงจะมาโน้ม ตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะเผื่อนึกไอเดียออกอยากจะย้ายลงดินหรือว่า เอาไปตั้งที่อื่นก็ยังทำได้นะคะ ยังไม่ช้าเกินไป อันนี้คือเปลี่ยนดินเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันโดนแดดเช้ามันก็โดนเย็นมันก็โดนค่ะ นี่แหละค่ะเนี่ย จนพระอาทิตย์ตกนั่นแหละเอาไว้ตรงนี้ก่อนยังไม่เสร็จนะคะ แต่ก็โอเค ตรงนี้ก็ขุดย้ายนะคะ เนี่ยขุดย้าย ในกระถางนี้ก็ปลูกใหม่ค่ะ มันไม่แข็งแรงก็ปลูกใหม่ อันนี้ ย้ายนะคะ ย้าย ตรงนี้ก็3ต้นพอดีเสร็จนะคะ มุมนี้ ย้ายจากตรงนี้มาไว้ตรงนี้ อันนี้เลนี่บลูนะคะ อันนั้นก็ในกระถางเอาออกจากกระถางมาลงดินนะคะ เพราะว่า มันสวยมันงามกิ่งมันโอเคก็เลยเอาลงดินนะคะ มุมนี้เรียบร้อยนะคะ <laughs> เรียบร้อยทุกปี แต่ไม่ค่อยจะโตไม่ค่อยจะงามเลย ปีนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวหามาลงอีกสัก1ต้นหรือ2ต้นนะคะ1 2แต่ต้องเป็นพุ่มนะคะ เนี่ยเป็นโซนเดียวกันเนี่ย ตรงนี้ก็ย้ายนะคะ ย้ายไม่ได้ตายนะ ย้าย นะ พวกนี้มันจะสูงไล่ๆกันนะคะ เนี่ย จะตัดอยู่ที่ประมาณ1เมตรนะคะ เอาไว้1เมตรแล้วก็ตัด มันจะได้ไล่ๆกันพอดี เพราะว่ารั้วเราไม่ได้สูงมาก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเนี่ย ก็จะตัด1เมตร อันนี้ก็ย้ายนะคะ2ต้นนั้นไม่ค่อยแข็งแรงก็ย้ายใส่กระถางนะคะ อันนี้ย้ายไปลงดินค่ะ โอเคค่ะ ก็ยังว่างอยู่ ได้อีกประมาณ <laughs> ก็เยอะอยู่เหมือนกันละค่ะ ตายน้อยค่ะ แต่แค่ย้ายแล้วก็เอาไปลงกระถางนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากค่ะเหมือนเดิม วันนี้ก็เสร็จประมาณนี้นะคะ แดดดี เดี๋ยวจะออกไปซื้อดินอีกค่ะ ซื้อมาไว้นะคะ แต่ไม่ได้ปลูกวันนี้หรอก อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าหรืออะไรก็ว่ากันไป เพราะว่าในกระถางยังไม่เสร็จนะคะ ยังอีก 3-4 กระถางค่ะ ยังไม่เสร็จ ประมาณนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้ามีเพี้ยเล็กๆน้อยๆหนูใช้อันนี้ฉีดก็มีนะคะ มีทั้งแบบขวดเล็กขวดใหญ่นะคะนี่อูดองกัวเบียว ของกุหลาบของไมโลสนะคะ อันนี้จะมีติดบ้านไว้นะคะ อันนี้มันเป็นเพี้ยเห็นไหมคะเนี่ยตัวเขียวๆเล็กๆเนี่ย จะฉีดเฉพาะตรงที่หาเจอนี่แหละค่ะ ช่วงกุหลาบติดดอกหนูจะไม่ฉีดยานะคะ เพราะว่าถ้าไปโดนดอกกุหลาบแล้ว มันจะทำลายดอกกุหลาบจะไม่ฉีดนะคะ ดอกเสร็จแล้วตัดแต่กิ่งแล้วถึงจะฉีดนะคะ ช่วงดอกจะไม่ฉีดค่ะ ตัวหนูนะคะ บ้านอื่นหนูไม่รู้ นี่ค่ะ ฉีดอันนี้เฉพาะที่นะคะ เพราะว่าถ้าซื้อแบบนี้ทั้งสวนไม่พอนะคะ หมดเงินจนแน่ อันนี้เฉพาะที่นะคะ เป็นบางช่อเท่านั้น ปกติก็จะผสมแบบถัง น้ำ2 ลิตรนั่นแหละค่ะฉีดนะคะ ถ้าช่วงใบเยอะก็สัก2ถัง ถ้าช่วงไม่มีใบก็น่าจะถังหนึ่งนี่น่าจะอยู่ที่2ถังได้นะคะถ้าผสมยาตอนนี้ไม่ได้ฉีดนะคะเพราะว่ามันมีดอกอยู่ อันนี้เป็นบางจุดนะคะเพี้ยค่ะตัวเล็กๆเขียวๆนั่นแหละเพี้ย